สองคน
พาพี่น้องเบิ่งหมากทุเรียน มากับเสี่ยว อันนี้เสี่ยว เสี่ยวกับเจ้าของ
เสียงเซา ตัวนี้เป็นหมู่เจ้าของสวน
หมู่เจ้าของสวน อันนั้นเจ้าของสวนเพิ่นพู้น เสื้อสีส้มพ่อจอย
เสื้อสีส้ม
พู้นพ่อจอย
ตัวนี้ก็เฒ่าแก่สิมาซื้อทุเรียนนี่
ค่ะ ผู้นี้เทิงแก่เทิงเฒ่านี่ ผู้นี้เทิงแก่เทิงเฒ่า สวนทุเรียนค่ะพี่น้อง นี่เจ้าของสวนค่ะพ่อจอย เจ้าของสวนพันล้าน
คนเด้อ คนขาวบ่ได้
พี่น้องเบิ่ง มีแต่บักทุเรียน มีแต่หมากทุเรียน
พูดหมากมีแล้ว อย่าว่าทุเรียน
ใส่ล่ะ โอ้ มีต้นหนึ่ง
เออ บักมีก็มีอยู่ นี่พี่น้อง รถชมสวนเฮา
ชมสวนนี่ ต่อไปก็ รถชมสวน ต่อไปก็สิเอารถ
ไป ไปกันเลย ไปกันต่อ
ต่อไป
โอ้ย พี่น้อง โอ้ย
โอ้ย สองหน่วยนั่นโส
โอ้ย โหดหลาย นี่แหละพี่น้อง เบิ่ง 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 พี่น้องเบิ่ง
สวนใหม่เพิ่นตัวนี้ ตัวนั้น
อันนี้สวนใหม่ค่ะ สวนใหม่นี่บ่ทันได้เก็บเด้อค่ะ พี่น้อง เพิ่นบ่ทันได้เก็บนะคะ
โอ้ ถ่ายมาแน่